ร้อนจริงๆเลยวันเนี้ย
แม่ครัวใหญ่ ทำอะไรกันเอ่ย
โจ๊ก
อ้าว ทำโจ๊กนะคะอันนี้ก็หม้อแขกใหญ่หนึ่งหม้อ แล้วก็
กำลังพายเรือในหม้อ
อ๋อไข่เลยในหม้อหม้อหม้อโจ๊กนะคะ
หม้อโจ๊ก
แล้วก็ไข่
หม้อโจ๊ก
ไข่วันนี้ก็ใช้เกือบสองร้อยลูกนะคะ อร่อยกันน่าดูวันนี้กว่าจะมาเป็นโจ๊กเนี่ยก็ กวนนานเหมือนกันนะคะ
อันนี้เลยคนเราก็ไข่สามร้อยลูกไม่บอกเกือบสองร้อยไม่ถึงสองร้อย
อ้าวเกือบสองร้อยลูก
แค่มึงเอามาเพิ่มอีกสองลูกสิวะได้สามร้อย
<laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะกว่าจะได้เสร็จ เป็นโจ๊กสำเร็จรูปให้ ทุกท่านได้รับประทานกัน เรียกต้องมีใจ แล้วก็มีกำลังกายกำลังแรงมาช่วยกันคนคนคน
โจ๊กใส่ไข่
อันนี้ต้องคนนานแค่ไหนอ่ะหม้อขนาดนี้
พูดสิพูดสิ
เป็นชั่วโมงไหมคะ
เป็นชั่วโมง
โอ้เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้จะสำเร็จเป็นโจ๊กได้
โอ้โหกินแป๊บเดียวทำเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่กินแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงหมดหม้อ
อันนี้ อร่อยกันทั่วหน้า โอ้โห
โจ๊กนะคะโจ๊กนะคะโจ๊กใส่ไข่ค่ะ
โจ๊กใส่ไข่ กว่าจะมาเป็นโจ๊ก ไม่ธรรมดา
กวนจะเหงื่อแตกเหงื่อแตก กินไหมใส่ช้อนตักปะ ไม่ไม่อุ้ยรกกลมดิกเลยสวย
โอ้ยเรื่องใช้แรงงานเด็กคุณยายถนัดค่ะ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยากพอใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้คือเล่งแต่น้อน้ำฝนน้ำบ่อก็บ่พอใส่นาไอ้จึงได้ว่า ฝนจังสี จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก